สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหญิงไก่รวยอู้ฟู่ควักเงินสดสี่ล้านถอยรถหรูแถมเปย์เงินพนักงานทั้งโชว์รูมเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงกันอย่างมากซึ่งทางผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีที่โชว์รูม บี เอ็ม ดับเบิลยู ถนนวิภาวดีรังสิตนางสรัญญาอุปาตะสันติหรือหญิงไก่พร้อมเลขาส่วนตัวเดินทางมารับรถยนต์ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ที่จองและจ่ายมัดจำไปแล้วสามล้านบาทวันนี้เบิกเงินสดอีกหนึ่งล้านบาทใส่เป้มาจ่ายค่ารถส่วนที่เหลือ เก้าแสนเศษก่อนนำเงินที่เหลืออีก ห้าหมื่น แจกพนักงานต้อนรับช่างซ่อมแม่บ้านและรปภ.ของศูนย์บริการเพื่อเป็นเคล็ดเอาฤกษ์เอาชัยถอยรถเก๋งป้ายแดงหมายเลขทะเบียนสองเก้าห้าหนึ่งกรุงเทพมหานครกลับบ้านหญิงไก่สรัญญาเปิดเผยว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตตามอัตภาพปัจจุบันจับงานด้านอสังหาริมทรัพย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศพอได้กำไรบ้างมีเงินใช้สอยไม่ขาดมือแต่ก็ไม่ขาดทุนอยากได้อะไรก็ซื้อให้รางวัลกับชีวิตอยู่บ้านก็นุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาสรรพสัตว์วันก่อนนั่งรถผ่านมาเห็นรถในโชว์รูมนี้สวยดีจึงแวะเข้ามาดูสวยถูกใจรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี ราคาเฉียด สี่ล้านบาทเลือกรุ่นนี้เพราะปกติที่บ้านใช้แต่รถสีขาวมีเบนซ์แล้วก็อยากได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำไปใช้บ้างก่อนจะหอบเงินสดสามล้านบาทมาจ่ายมัดจำจองไว้ก่อนวันนี้ทางศูนย์นัดมารับรถที่จองพอดีตรงกับวันศุกร์ที่ตนเป็นคนเกิดวันนี้ด้วยจึงนำเงินสดหนึ่งล้านที่เหลือมาจ่ายเพื่อรับรถกลับบ้านปกติจะใช้เครดิตการ์ดบ้างเช็คไม่นิยมใช้ชอบจ่ายเงินสดมากกว่าสบายใจดีหายห่วงไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาส่วนคดีที่ถูกอดีตอาจารย์โรงเรียนดังให้สัมภาษณ์พูดถึงว่าเกี่ยวข้องกับอดีตนายกที่ไปอยู่ต่างประเทศนั้นตนได้ปรึกษาทนายโป้งแล้วตัดสินใจว่าจะเข้าร้องขอความยุติธรรมต่อผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่กองบังคับการปราบปรามทำคดีให้โปร่งใสไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งตนจะแจ้งความกลับด้วยและเตรียมแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันเดียวกันต่อไปซึ่งตนมีหลักฐานคลิปเสียงของอาจารย์หญิงคนดังกล่าวพูดว่ารับงานใครมาให้ร้ายตนในเรื่องดังกล่าวด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ